สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาแกะ BEYBLADE กัน เราจะแกะถูกไปแพง
วันนี้เราซื้ออะไรมาบ้าง วันนี้เราซื้อมาเยอะเลยนะครับ
นี่นะคะ แล้วก็
อะไรบ้าง
นี่ดานเดรฟ
อ่า
แล้วก็ ฟินิกวิง
อ่า อะไรครับเนี่ย
นี่แล้วก็จุลสิบโว
วัดโถ
แล้วก็สนาม
โอ้สนามเลยนะครับ โอ
ส้นาม
โอ้
มีจอห์นเดรฟอยู่ในนี้ด้วย
เดี๋ยวปรับกล้องมา ใกล้ๆ
นะคะ วันนี้เราจะมาแกะของถูกก่อนนะคะ
ของที่ราคาไม่แพง
400 บาท
อันนี้ของพ่อเนี่ยหนูจะมาแกะของพ่อทำไม
อ้าวก็
อันนี้เป็นแขนจับเฉยๆนะ
จะแขนจับเฉยๆ
400 บาท วันนี้เราไปเดอะมอลล์มา
จะมองมา
เดอะมอลล์งามวงวานนะครับ ก็เราไปได้เยอะเลยวันนี้
นี่ไปซื้อด้านจับอันนี้มาด้วย
อันนี้ด้ามจับแกะไปแล้ว
อันนี้ด้านจับใส่ของที่ชุดของโคบอลดักอูน
อันนี้คืออะไรอันนี้ก็คือด้ามจับอะไรนะครับ
โอ้โห ด้านจับของอะไรก็ได้
เอ้า
ด้านจับแบบเหมือนกันเลย นี่แบบ
โอเค
จับแบบนี้ โกทู
อันนี้คืออะไรเดี๋ยวแกะอันนี้ก่อน
อะไร เราของทู อันนี้ 70
ไม่สิ อันนี้ของพ่อ อย่าเพิ่งแกะ พ่อไม่แกะ แกะไหม
แกะ
แกะแค่สนามก่อน แกะของหนูก่อน
ทุกคนเราจะมาแกะฟีนิกวิงตัวแรก ต้องขาดด้วย
มานี่ เดี๋ยวนี่ เห็นไหมกล่องพังเลย มันต้องใช้คัตเตอร์แกะ
เอา
เดี๋ยว
เอาฟีนิกวิงออกมาแล้ว เจอของดี เลดี้เซ็ตชีทวนกูชุด
ถอยออกมาอีก ถอยออกมาก่อน
คัตเตอร์มาตรงนี้ก่อน
อุ่นระวังโดนพ่อระวังโดนนี่
โอ้โหของดีอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
อันนี้ใบประกอบ
แต่เราไม่ต้องการเราประกอบเอง เราแกะที่ชุดก่อน คัตเตอร์
อ๋อที่ชุดเหรอ อันนี้คือที่ชุดนะครับ กล่องนี้ราคาเขาเรียกอะไรนะ เอามานี่ก่อน ฟินิกวิง
ฟีนิกวิง
กล่องนี้ราคา 850 บาทนะ แพงมาก
แพงมาก
อันนี้เงินสะสมผมนะ อันแรกที่ได้มาคือที่ชุดนะครับ
ที่ชุด ต่อไปเราจะแกะ บิด แล้วก็ไปละเฉดแล้วก็ไปเบด
เดี๋ยวแกะที่ชุด แกะที่ชุดก่อน
ที่ชุดสวยมาก
ลอง
โอ้
โชว์ มันดึงยังไง
ที่จริงฟีนิกซ์วิงมันก็ชุดกับอันนี้ได้นะ
รู้
คล้าย
โอเคอันนี้วะเนี่ย
อุ้ยของดีมันอยู่ตรงนี้
คล้ายๆกับอันนี้เลยนะคะ
ประกอบโชว์สิ ประกอบโชว์หน่อย
นี่ของดีออกมาแล้วทุกคน สวยมากของปลอมหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยบีด นี
ประกอ่บโชว์
ฟังเสียงนะทุกคน อุ้ย ได้ยินไหม
อุ่น ไม่โฟกัส
โอ้ย
โชว์ใกล้ๆนะครับ
ฟีนิกซ์ลัสเดอร์
โอ้ยฟัน
ฟีนิกซ์วิง
ฟันปลอม
โชว์เป็นยังไงบ้างอันนี้ก็ สไตล์มันเป็นยังไงมันสายอะไร
สาย
อย่าบอกนะสายธรรมะ
โจมตี
เอากล่องไปดิ
สายโจมตี
อธิบายซิเป็นยังไงอธิบายกล้อง
สายโจมตี และเชดเป็น960บิด
บิตคอยหรือเปล่า
โจมตี และ เบสก็โจมตี ใครๆก็ต้องดูโจมตีตรงนี้ ไปต่อไปเรามาแกะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อันนี้ก็สายโจมตีนะครับเป็นรูปอะไรนะรูปมังกรเหรอไม่ใช่รูปฟินิกซ์นกสิ
ลู กนกฟีนิกซ์
นกเพลิงนกเพลิง
นกฟีนิกซ์
ก็กล่องนี้นะแค่นี้แหละ850 บาทแล้วก็มี ที่
พูด
ชุดด้วยนี่นะครับ850 บาทแพงมาก
เพราะว่ามันดี
แพงมากโอเค
ต่อไปเรามาแกะ
วางอันนี้ไว้นี่วางไว้นี่วางไว้ข้าง
ต่อไปเรามาแกะ หรือว่าจะแกะอันนั้นก่อน
อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ยังไม่แกะหรอก
เราจะแกะไหม
เดี๋ยวมาแกะอันนี้
สนาม ไม่ค่อยเกะได้ไหม
เราจะมาแกะยานเวฟ
อะไรนะ
ยานเวฟ
อันนี้คือกล่องต่อไปนะครับ
มันคือยานเวฟ
อันนี้เป็นของผมเองซื้อ
ของ เอคุสึของเอคุสึ
เป็นพระเอกใช่ไหม
ใช่เป็นพระเอกในเรื่องเบเบเอ็กซ์
เป่งพระเอก
นี่
ราคา750 บาท
เป็นสายโจมตีชื่อว่ายานเดรฟ ก็จะเหมือนกับเมกาซัสบาร์แต่มัน
ให้น้องอธิบาย มองกล้องครับ
เหมือนแค่ตรงนี้
มองกล้องครับโชว์กล้องครับ
เหมือนแค่ตรงนี้ตัวก็ใหญ่เหมือนเมกาซัสบาร์ แต่ที่ชุดไม่เหมือน
โชว์กล้อง
เป็น CX
หันหน้ามองกล้อง
01 CX 01
เช็ดน้ำลายนะน้ำลายไหล
มาแกะกัน
โอเคเดี๋ยวให้พี่เอ็มแกะ พี่เอ็มมาอธิบายต่อ
หนูขอประกอบได้ไหม
ฮะ จะมี
รู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้
อ้าว โอเคอุ้ยอุ้ย
โอ๊ย โอ๊ย
เดี๋ยวขาออก
ตัวนี้คือยานเดรฟ เรามาแกะด้วยกันพี่ คัตเตอร์
มาแกะต่อ
พ่อใช้กัตเตอร์
อ้าวของจะพัง
พ่อมันจะขาด
โอ้บอกว่าคุณ
อันแรกก็เป็นสาย มีสายนะ
ไม่ต้องเก็บถุงอันนี้ใช่ไหม
พี่ไม่ไปเอามีกระซับตาพี่ขึ้นมา
โอ้
ไปเอาเลยอันนี้เป็นคู่มือนะคะ
เร็ว แล้วก็มาแข่งกัน
อันนี้คู่มือการประกอบ
ของใครเก่งกว่ากัน
โอเคเดี๋ยวเราจะเก็บไว้
โอ้
ไปละไอเบบีไปละ
อุ่นนานมาก
อันนี้ก็จะเป็นเบสใช่ไหมอุ่น
มันจะ
คุณออกดิ
ใช่อันนี้คือเบสอันนี้คือลัชเชตอันนี้คือบิด
ที่ชุด ใส่ชุดล่ะ นี่เป็นสายชุดนะคะทุกคน
ใส่ชุดสีขาว
เหมือนของพี่เลยใส่ชุดสีขาว
แต่งด้านจากนี้ อันนี้ฟินิกวิงจะสู้กับจานเวฟจะเป็นไงอะทุกคน
อุ่นไวมาก
โชว์ฟันหล่อด้วย
อ๋อ
ดูป่าบอลเยอะไปใช่ไหม
อันนี้ที่ชุดนะครับ
ป่าบอลอะไร
ที่ชุดแบบนี้ผมว่าดีนะ
ใช่
ดี
ก็นี่ไง
หนูชอบที่ชุดแบบนี้หนูไม่ชอบเป็นสายมันชุดได้เบา
มากนะ โชว์ใหม่
แบบสายมันจะเป็นแบบนี้ แต่มันก็จะเก็บได้เร็วบิดแท้หรือเปล่า
บิดแท้สิซื้อของแท้มา
บิดแท้
ของแท้ก็ต้องแท้
อันละ 750 บาทก็แท้อยู่แล้ว
แท้หมด ฟินิกวิงใช้
ต้องปาดอีกแล้ว
โอ้ไม่ได้เจ็บมือ
ที่รูดมือ
อุ่นนั่นแหละ
เบเบใครจะเก่งกว่ากัน
ไม่ครับ
ไอ้นี่น่ารักมากเหมือนอยู่ snow เลย snowman เดี๋ยวกล้องไม่โฟกัส
อันนี้
นี่โฟกัสแล้วน่ารักมาก
อุ้ยเบด
เฮ้ยพ่อดูในกล้องน่ารักมาก
สวย
ของดีมันอยู่ตรงนี้
อันนี้มา เอาให้พี่
เอา
ตัวนี้นี่
แต่หนูขอประกอบของดีเบด
อันนี้ของพ่อครับ
เบด
น่ารักมาก
พ่อดูหน่อย
หนูขอประกอบได้ไหม นะ
พ่อดูในกล้องสวยมาก
นะ
นี่นะคะทุกคนชื่ออะไรนะคุณ
ดานเดรฟ
นี่นะครับสองอันสีแดงนี่ก็
นะคะ
ฟินิกวิง
850 Phoenix Wing แล้วก็สีน้ำเงิน750นะครับ
แพงกว่า ดานเดรฟ
อันเรียบ
น่ารัก
นะครับ โอเคมา อันนี้ที่ชุด
<laughs> ต่อไปเรามา
เนี่ยเป็นแขนที่ชุดเป็นขาที่ชุดนะครับ
ทุกคน
เป็นขาที่ชุด เดี๋ยวจะแกะเลยก็ได้
อันนี้อันสุดท้าย
จะดูนี่ก่อน
ยังไม่ให้ดูนะ
โอเคเก็บ
อุ้ยแกะง่ายมากเลย
โอ้โหขยับ
ทุกคนอันนี้แกะง่ายมาก นี่แกะแล้ว นี่ เอาไว้ใส่กับฟินิกวิง
เดี๋ยว มันใส่ไง ออกอย่างนี้ ที่ล็อกอย่างนี้นะ อันนี้ก็คลิปถ่ายไปเรื่อยใส่อย่างนี้ได้หรือเปล่า มันใส่กับนี้ได้ไหม
ได้ไหม
มากพี่เอามาทุกอันเลย ของแท้ของปลอม
อ่ะแล้วเราซื้อมาทำไม
พ่อจอร์ดเฮ้ยพ่อจอร์ดเอาอันนี้ก็ใส่กับอันนี้สีฟ้ากับสีฟ้า
แม่ขอสครับปากหน่อย
สีฟ้ากับสีฟ้านะทุกคน
เอิญจะยืมสครับปาก
โอเคแขนก็จะต่อกับวันนี้นะสีฟ้า
อันนี้
ใช้ไม่ได้นะ
สีแดง ใส่ได้แค่ที่ชุดแบบนี้ ไป ถึง แก่ของที่หนักที่สุดในโลกนั่นคือ
อันสุดท้ายแล้วมา เดี๋ยวพออธิบายก่อนครับ
อันสุดท้าย เราแกะด้วยกัน
อันนี้เป็นสนาม BEYBLADE นะครับเราเพิ่งซื้อมาจากเดอะมอลล์เมื่อกี้
ก็มันมีให้สองตัว
ตัวนี้เป็นราคาอยู่ที่ 2,990 บาทนะครับ
แพง
ใหญ่มาก
ของแท้
มา
แล้วเขาก็มีแถม
ก แถมเบเบด 2 ตัว
เบเบดนะครับ 2ตัวนะครับคือตัวอะไรครับ
แถมดันด้วยกับ
อะไร
เชลเตอร์เด็กหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่รู้ครับ
มันคือ
ทุกคนดูความใหญ่ของมัน
สนามมันก็ต้องใหญ่สิ
ใหญ่เท่าตัว ก็ใช่
แล้วสนามมันจะไม่ใหญ่เลย
อันนี้นะคะเป็นสนามขอบสีชมพูนะคะเป็นสนามแท้นะคะแล้วก็จะ
แล้วทำไมจะต้อง
ฟรีเบเบ้2อันนะคะแล้วก็ที่ชูดด้วยนะคะทุกคน
ถอยไป
แล้วถ้าเราแกะเสร็จเรามาแข่งเบเบ
มันไม่เห็นหน้า
อัน
ถอยไป
ดกัน
นี้ก็จะเป็น สนามขอบสีชมพูสนามแท้นะคะแล้วก็จะให้เบเบ้ฟรี2ตัวแล้วก็ที่ชูดอีก2 อันค่ะ
จานเรสกับแบ็คชาวเตอร์
โอเคเดี๋ยวเรามาแกะ
แบ็คเชเตอร์ อะไรก็ไม่รู้
นะ
มาแกะกันค่ะทุกคน
แล้วเราก็มาแข่ง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งครับ
อย่าเพิ่งห่วง
ผมต้องใช้ฟินิกวิง พ่อจะต้องใช้จานเรฟ
คัตเตอร์นะครับเพราะว่ากล่องมันต้องรักษาดีๆอย่าเพิ่งครับ
คุณอิมเอมต้องใช้
แล้วก็เดี๋ยว
เมกาซัตบาร์
เดี๋ยว
คุณอิมเอมคุณต้องใช้เมกาซัตบาร์นะ จะดีใจ ติกกี้ดิเฟนจะดีดีดิส
โอ้โห
ทำไมมัน
ยากจังนะเนี่ย
วิน
ขนาดนี้ ถือกล่องไว้
วิน
สีสวยมาก
เฮ้ยเขาประกอบมาให้
ใช่
นี่ทุกคนสีใสสวยมาก โอ้ my god
บอกแล้ว
เฮ้ย
เขาบอกว่า
ว่าเสียบเข้าไปอย่างนี้ใช่ปะ
ไม่ใช่บอกว่าให้ประกอบเองมันจะมีของอยู่
ที่ประกอบไม่เป็น
มันจะมีของอยู่นี่
ไม่ละไม่ละ
แล้วทำยังไงมันมีข้อต่อน็อต
ไอตอน น่าจะมีข้อต่อตรงนี้นะน่าจะมีอะไร ในนั้นมั้ง
ในกล่อง อันแรกก็จะมีนี่ก่อนนะครับอันนี้ที่ครอบแล้วก็สนาม
แล้วก็จะมีสนามนะคะทุกคน
Extreme Dash
ตรงนี้มันจะเป็นสีใสนี่
สีสวยมากสีชมพูแบบ
เรานึกว่าเป็นพื้นสี
และตรงนี้ก็จะมีคำเขียนว่า
อะไรนะ
BEYBLADE X และก็จะมีภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออกนะคะทุกคน
Beyblade X
โอเคเดี๋ยววางไว้นี่ก่อน
อันนี้มันก็มีเบเบด พอจอร์ดมันมีของอยู่ในนั้นมันต้องเอาของในนั้นมา
ประกอบยังไงก่อน ไปก่อน แล้วก็ในกล่องมันก็มี
เบเบด
ข้างในนะครับ อุปกรณ์ต่างๆเดี๋ยวดูก่อนนี่นะ
นะคะหนูเปลี่ยนบิดนะคะ บิดบอลไม่มีคนใช้เลย
โอเค
เอาสี
ในกล่องก็จะมี
สายชุด
BEYBLADE ให้อีก2ตัวนะครับ สายชุด
แล้วก็จะมีสายชุดนะคะ เป็นสีน้ำเงินกับสีชมพู ของพ่อของแม่
อ่ะ
แล้วก็จะมี
ทำ ที่ชุด
ที่ชุดนะคะ สีขาวกับสีดำชมพูค่ะ ขาวดำกับดำชมพู
โอ้โห อันนี้ BEYBLADE
อุ้ย
อันนี้เป็นเบเบดนะคะ
เดียวครับ
อันนี้
ยานเดรฟ
เป็น ดานเรฟเป็นสีส้ม สีแดงนะคะ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็บิดสีส้มนะคะ ทุกคน น่ารักมาก
อะไรพี่เอ็ม
ไหนแคทซอล
ไป
อันนี้หนูจำชื่อไม่ได้
อันนี้จะเป็นตัวสีเทา สีขาว สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสี อะไรไม่รู้นะคะ แล้วก็
อันนี้เอาไว้ดูประกอบมัน
บิดสีขาวค่ะทุกคนสวยมาก ก็หนู
อันนี้ที่ล็อก
เถอะเห็นไหม
สนาม ดูคู่มือ ปล่อยรันยาวๆไป
อุลลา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 
ทุกคนคะหนูวาดรูปน่ารักมากค่ะ หนูวาดเอง
เอาลง
ก็เป็นน้องหมูแดงน่ารักมาก
ดูใน YouTube เนาะ
อะไร ก็มีน้องคุยคุยควายนะคะ
คุยคุยคุย
อันนี้นะคะ เป็นสนามสีใสขอบชมพู
โอ้ยบอกตั้งหลายครั้ง
อันนี้จะเป็นที่ล็อกสีดำนะคะ มีสี่มุม นี่นะคะทุกคนเป็นชื่ออะไรตาลริ ใช่ไหมไม่รู้นะคะเป็นสีส้มกับแดง ครับ สีแดงสวยๆนะคะไม่โฟกัสอีก โฟกัสได้ยัง ไม่โฟกัสไหมอุ๊ยไม่โฟกัสอะ เพราะทำไมไม่โฟกัส ต้องห้ามมีใคร โฟกัสโอเค นี่นะคะทุกคน สีแดงสวยมากสีแดงสีขาว แล้วก็ อันนี้ เป็นรูป มังกรใช่ปะ น่าจะนะคะสีแดงสีส้ม ไม่โฟกัสอีก มาโฟกัสอะไรมือเอ้ย นี่ทุกคนสวยมาก แล้วก็จะมีบิด เล็กๆอย่างนี้นะคะมาประกอบกัน แบบนี้ ได้แล้ว สวยมาก นี่ อย่างแรกอันนี้ โอ้ นี่ เหมือนแบบใน Winter Snow นะคะแบบขาวสีน้ำเงินสีสวยมาก บิดสีขาว ก็อันนี้ สีขาว
อ๋อมาไกลๆ
น้ำเงินเทา ข้างหลังเป็นแบบนี้
เอาประกอบ
ก็ประกอบ ก็บิดใส่เข้าไปหนึ่งสอง น่ารักเสร็จแล้ว
โอเค
สวยมาก แล้วก็ที่ชุดนะคะทุกคน เป็นสีขาว สีฟ้า เอ้ย สีน้ำเงิน แล้วก็ใส่รูดเป็นสีน้ำเงินค่ะ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ three two one go
ไม่โฟกัส
ดีมาก
โอเคสรุปก็ มีสนามนะครับในกล่อง เท่าไหร่นะ 2,990 บาท มีสนามสีใสนี้แล้วก็ BEYBLADE 2อัน อีกอันนึงไปไหนพี่เอ็ม อันนี้นะครับ2อันนี้
ขอไปให้นางเอก
นี่นะครับชัดไหมไม่ ชัด
Ready set 3 2 1.
ครับ 2,990 แล้วก็มีที่ชูด นะครับ2อัน ที่ชูด ที่ชูด2อันนะครับ
Ready set 3 2 1.
โอเค เดี๋ยวเรามาเล่น
Ready set 3 2 1 go.
ก่อนนะครับ ประมาณนี้นะ unbox กล่อง นะครับ แล้วก็ สนาม unbox สนามแล้วก็ BEYBLADE นะครับ ที่เราได้มา โอเค ประมาณนี้นะ
ทำไมเบ